ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ska canel นะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ สบายสบายสไตล์หนุ่มโสดนะครับ วันนี้เราจะ มาเปิดคลิปกันที่บริเวณหน้าบ้านนะครับ วันนี้เราจะพาไปชมนะครับ กิจกรรมของนักรบชุดเทาหรืออสม.ประจำหมู่บ้านนะครับ ของหมู่ที่3นะครับ ที่หมู่บ้านที่ผมอยู่นะครับ วันนี้เราจะพาไปชมกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมของอสมนะครับหรือนักรบชุดเทานะครับ เป็นการเดินลูกน้ำยุงลายนะครับ หรือการไป ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะครับ กันที่วัดนะ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิด ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามให้กับช่อง Ska canel ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสร้างสรรค์ผลงานดีๆคลิปดีออกมาให้ชมกันในคราวหน้านะครับไปเราไปชมกันดีกว่าครับว่า กิจกรรมของอสมในรอบนี้เขาจะทำยังไงกันบ้างครับไปเราไปดีกว่าครับไปครับนี่คือบริเวณภายในวัดนะครับ จะมี พระ ที่ ชาวบ้านเคารพนับถือกันนะครับ ซึ่งเป็นพระที่สวยงามมากนะครับ เป็นเทพ เป็นพระทันใจนะครับ กับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่อยู่สองข้าง ครับ ยังไงแล้วแต่เดี๋ยวเราจะเก็บภาพมาให้ชมกันอีกทีนะครับ ภายในวัดว่าเราจะเดินตรงไหนกันบ้างนะครับไป ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงภายในบริเวณวัดแล้วนะครับ ที่จะสถานที่ที่จะทำการเดินลูกน้ำยุงลายครับ แต่ตอนนี้ก็กลุ่มอสมนะครับ หรือนักรบชุดเทาของเรา กำลังจะ มาเดินกันนะครับกำลังรวมกลุ่มกันนะครับ ตอนนี้กำลังทยอยมากันนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพมาให้ชมกันนะครับ ว่า วันนี้กิจกรรมการเดินลูกน้ำยุงลายจะเป็นยังไงนะครับ
ต้องใหญ่อีกอ่ะ นายก นายกไปแล้วสองเจ็ดกว่านายกไปแล้วนี่ก็พลทหารอ่ะ
ตอนนี้ก็เราก็จะพาไปเดินสำรวจลูกน้ำยุงลายนะครับ กิจกรรมของอสมในวันนี้นะฮะ ว่าจุดที่วัดจะมีอะไรครับ ประธานของหมู่นะครับ ก็จะไล่ถ่ายรูปเก็บภาพของลูกทีมนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่ครับคือทำการสำรวจลูกน้ำยุงลายนะครับ
ตายคนเดียวนั่นนะ
นี่เจอแล้ว
จดหนึ่ง
นี่ครับนี่คือจุดที่สอง ที่เรามากันนี้
Performance baru Haifa Project.
นะครับ สำรวจ คือทีมงานจะแยกย้ายกันไป
Wow.
ครับวันนี้เราก็พามาชมนะครับกิจกรรมอสมหรือนักรบชุดเทานะครับของ หมู่บ้านนะครับเป็นกิจกรรมเล็กๆนะครับเป็นส่วนเล็กๆที่ช่วยให้หมู่บ้านพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ใครที่ มีอคตินะครับก็เปลี่ยนอคติสมัยนะครับเพราะว่า เขายอมเสียสละเวลาเพื่อพวกท่านนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามให้กับช่อง Ska canel ของเราด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจสร้างสรรค์ผลงานดีๆคลิปดีๆออกมาให้ชมกันในคราวหน้านะครับ แล้วคราวหน้าเรามาชมกันครับว่า เราจะไปกันที่ไหนต่อนะครับ พาไปเที่ยวไหนพาไปทำกิจกรรมอะไรหรือ จะพาไปกินอะไรกันนะครับ ยังไงก็ติดตามชมด้วยครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Ska canel ของเราด้วยนะครับผม